โทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่นบาท การใช้น้ำมันที่เสื่อมคุณภาพ กลายเป็นภัยเงียบ โรคหลอดเลือดหัวใจ และสมองตีบโรคหัวใจวายโรคอัมพฤกษ์หรืออัมพาตที่เสื่อมสภาพ จะมีกลุ่มสารก่อมะเร็งทำให้ผู้ทอดอาหารเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปอดจากการสูดดม ซึ่งเป็นปริมาณมากและกระจายทั่วพื้นที่ ทำให้การกำกับดูแลจากเจ้าหน้าที่ไม่สามารถ
สำหรับโรงอาหารมาตรฐานระดับดี โรงเรียนแรกทิพรัตน์วิทยาคาร โรงเรียนพัฒนาศึกษา เทียนวิทยา ภาคใต้ เก้า แผนกเบเกอรี่และแผนกการจากเทสโก้เรดิโอหาดใหญ่ ค่ะและ
อยู่